สวัสดีครับวันนี้ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับจะนำเสนอตอนโจ๊กปริศนาเมืองชลบุรี หรือโจ๊กปริศนาชลบุรีนะครับก็ รูปแบบนั้นคล้ายๆกับพนัสนิคมนะครับแต่ว่าการเรียบเรียงเนี่ยนะครับลำดับเนี่ย จะไม่เหมือนกันแต่คล้ายกัน แต่เมืองชลบุรีเนี่ยเขาแยกแบบอย่างของ โจ๊กปริศนาไว้ 11 แบบนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดเลยครับเชิญครับ เมืองชลบุรีเนี่ยแยกโจ๊กปริศนาไว้ 11 แบบนะครับก็คล้ายๆกับพนัสนิคมนะครับพนัสนิคมเนี่ยรวมมาทั้งหมดถึงปัจจุบันเนี่ย11 แบบ 19 อย่างหรือ 19 แบบนั่นแหละนะครับจะรวมไว้ประมาณ 19 แบบนะครับของชลบุรีเนี่ยมี 11 แบบนะครับ โจ๊กปริศนาชลบุรีนะครับก็จะมีพ้องคำหน้าพ้องคำท้าย พ้องคำกลางพ้องเสียงสระพ้องเสียงพยัญชนะ แล้วก็คำพันหลักลูกโซ่คำพังเพยสำนวนสุภาษิต คำผันคำผวนคำตัดต่อและโจ๊กภาพนะครับอันนี้เป็นโจ๊กปริศนาของชลบุรีนะครับ ในประเทศไทยเนี่ย โจ๊กเนี่ยคำว่าโจ๊กปริศนาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเหลือที่เดียวเหลือเล่นอยู่ที่จังหวัดชลบุรีและอำเภอพนัสนิคมนะครับมี2ที่ นะครับก็ รูปแบบนั้น คล้ายกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดให้ดูข้อแตกต่างและรูปแบบนะครับคล้ายๆกัน แนวทางการทายโจ๊กปริศนาโดยชมรมโจ๊กเมืองชล วัดกำแพง แบบที่ 1 คำพ้องหน้า คือคำแรกหรือพยางค์หน้าของทุกคำตอบจะเหมือนกัน และทุกคำตอบจะต้องมีจำนวนพยางค์เท่ากันด้วยเช่น หวานรสลิ้นแล้วสิ้นซากน้ำอ้อย หวานลมปากไม่อยากหายน้ำถ้อย หวานเกสรพมรกลายน้ำต้อย หวานละลายก่อนถ่ายมูลน้ำย่อย น้ำอ้อยน้ำถ้อยน้ำต้อยน้ำย่อย สีทองหรูผู้ระยะนาวาหลวง เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เกือบลุกล่วงดวงหดอดความหวาน เรือล่มเมื่อจอดตาบอดเมื่อแก่ แม้เป็นญาติหวังทรัพย์จับแต่งงาน เรือล่มในหนองทองจะไปไหน หน้ากระดานขานนามตามที่เรียง เรือม้าโคนขุนเม็ดโคนม้าเรือ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือล่มเมื่อจอดตาบอดเมื่อแก่ เรือล่มในหนองทองจะไปไหน เรือม้าโคนขุน เม็ดโคนม้าเรือ แบบที่สอง คำพ้องท้าย ก็คือคำลงท้ายของทุกคำตอบจะเหมือนกันและทุกคำตอบต้องมีพยางค์เท่ากันเช่น เกลี้ยงกระเป๋าคราวจน คนค่อนว่า ถังแตก ลึกเวลาปล่อยไก่ให้อายเขิน หน้าแตก รูดแล้วกลางทางโคโชว์เมื่อเดิน ซิปแตก เป็ดไก่เมิน กุ้งปูปลาหาใส่กิน โป๊ะแตก ถังแตก หน้าแตก ซิปแตก โป๊ะแตก สัตว์สงวนเบอร์หนึ่งนั้นนามขาน นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนปานแปดริ้ว หลวงพ่อพระพุทธโสธร นอกเขตนครบาลบอกจับ สถานีตำรวจภูธร จังหวัดจัดคู่คิ้วขอบแคว้นอีสาน อำนาจเจริญยโสธร นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร หลวงพ่อพระพุทธโสธร สถานีตำรวจภูธร อำนาจเจริญยโสธร แบบที่ 3 คำพ้องกลาง ก็คือส่วนกลางของทุกคำตอบ จะต้องมีคำที่เหมือนหรือซ้ำกันอยู่ด้วย และทุกคำตอบต้องมีพยางค์เท่ากัน เช่น สองคนผิดเพศ ตัวต่อตัว สองเนตรนึกโกรธ ตาต่อตา สองคนเหี้ยมโหด ฟันต่อฟัน สองโอดเผชิญ ปากต่อปาก ตัวต่อตัว ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ปากต่อปาก ตลกชื่อก้อง ไม่ลองไม่รู้ เด่นดอกประดู่ ตลกชอบปู นึกดูมีไฝ เด๋อดอกสะเดา ตลกไว้หนวด หวังอวดสาวไง ดีดอกมะดัน ตลกถูกใจคนไหนหัวฟู ดูดอกกระโดน เด่นดอกประดู่ เด๋อดอกสะเดา ดีดอกมะดัน ดูดอกกระโดน แบบที่ 4 คำพ้องเสียงสระ ก็คือแต่ละคำตอบผสมด้วยสระเสียงเดียวกัน แต่ใช้พยัญชนะต่างกัน ถ้ามีตัวสะกดต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน และควรมีระดับเสียงที่ใกล้เคียงกันด้วย เช่น จับอ้าท่าโจโหวง้าง ตัวออกโตโถตาหยีช้าง ตกไปไม่หล่นดีค้างเผยวจีทีทำลายล้าง ง้างช้างค้างล้าง กระปี้กระเป๋าคึกคัก ชักเข้าชักออกยึกยัก ขี้ตู่เขาดอกทึกทัก ถ้าบอกขัดใจฮึกฮัก คึกคักยึกยักทึกทักฮึกฮัก แบบที่ 5 คำพ้องพยัญชนะ ทุกคำตอบจะใช้พยัญชนะเหมือนกันแต่ผสมด้วยสระต่างเสียงกันเช่น ลู่ลมชมแมกไม้ หลิว ที่สานไว้ใช้ใส่ของหลัว แหลมนักปักเลือดนองหลาว สิ่งหวังปองต้องชวดเชย เหลว หลิวหลัวหลาวเหลว วงนี้ดังเพลงฟังดีนูโวฮอนด้ามีชี้รุ่นเจ๋งโนวา ทัพเรือไทยใจกล้าเก่งนาวีผิวตึงเต่งเปล่งครีมทานีเวีย นูโวโนวานาวีนีเวีย แบบที่ 6 คำพันหลักลูกโซ่ คือการนำเอาคำสุดท้ายของคำตอบแรก มาเป็นคำขึ้นต้นของคำตอบต่อไป และทำเช่นนี้เรื่อยๆไปจนครบทุกคำตอบเช่น แรกเรียนล่ำจดจำจ้อกอไก่ ปูปล่อยป้อรอหลงไหลไก่ฟ้าสิ้นแสงส่องกึกก้องไกลฟ้าแลบช่วงชิมใช้ไร้รูปเรีย แลบลิ้น กอไก่ไก่ฟ้าฟ้าแลบแลบลิ้น อัฐินิมิตฤทธิ์อรหันต์กลายเป็นพระธาตุ เจดีย์สำคัญรู้กันอยู่ใต้ พระธาตุชัยยา นักร้องหน้าเก๋ริเกขวัญใจ ชัยยามิชัย พระเอกหนังไทยตายไปหลายปี มิตรชัยบัญชา กลายเป็นพระธาตุ พระธาตุชัยยา ชัยยามิชัย มิชัยบัญชา แบบที่ 7 คำพังเพยสำนวนสุภาษิต เมื่อนำคำตอบที่ได้ทั้งหมดมาเรียงต่อกันแล้วจะเป็นคำพังเพยสุภาษิตสำนวนโวหารหรือคำคม คำพูดตามสมัยนิยมต่างๆเช่น ขึ้นหลังนั่งโก้ขี่ตัวโตอยู่บกช้าง ยึดทั่วกลัวตกจับพาหกขาจรตั๊กแตน ขี่ช้างจับตั๊กแตน คือโมหะพระตัดยกอัดอ้างหลง คู่เคียงข้างต่างเขนยเฉลยไข เมีย นึกไม่ออกบอกมาว่าไกล ลืมท่านผู้ให้กำเนิดเราเกิดมาแม่ หลงเมียลืมแม่ แบบที่ 8 คำผัน ก็คือคำตอบที่จะเป็นการผันเสียงวรรณยุกต์ของคำใดคำหนึ่งเช่น ลูกกุญแจแย่รูประตูเปิด ไข สัตว์กำเนิดเกิดมีนี้จงหาไข่ เป็นปวดหัวตัวร้อนก่อนกินยาไข้ ผันคำมาว่าเรียงเสียงเอกโท ไขไข่ไข้ รถคันหน้าพังคันหลังทำไงเกา รุ่นก่อนทิ้งไว้รุ่นใหม่รักษาเก่า มี4 3 2ลองคำนวณมา9แปลกเจ๊กเจอหมาแกว่าคล้ายลิงเกา เกาเก่าเก้าเกา แบบที่ 9 คำผวน โจ๊กชนิดนี้เมื่อตอบออกมาแล้วจะต้องนำเอาคำตอบนั้นมาผวนคำเสียก่อน จึงจะได้ความหมายเป็นคำตอบที่ถูกต้องสมบูรณ์ เช่น วันว่าสำนักยั้งยังโรม วันติกาวาติกัน รอยดั่งน้ำนมโนมหน้าอ้ำ รอยตาแซดและตาซอย กระอวตารโอมองค์เทพ กัสนิตกิษณะ ธงมหาจรจ้ำย่ำย้ำบันได ธงขึ้นลางทางขึ้นลง วันติกาวาติกัน รอยตาแซดและตาซอย กัสนิตกิษณะ ธงขึ้นลางทางขึ้นลง ไปนานผ่านแวะลา บุตรและธิดาลูก เกิดหมัดหัตถากรรม ทวนหาอำเภอ ลาลูกกรรมรำลูกกา แบบที่ 10 คำตัดต่อ โจ๊กชนิดนี้เป็นลักษณะตัดหรือต่อคำ มีการเพิ่มหรือลดรูปของพยัญชนะ สระหรือวรรณยุกต์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความหมายของคำ ผู้ตอบจะต้องตอบพร้อมกับอธิบายรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงไปทีละขั้นตอน เช่น ดูว่าวร้องก้องดังฟังเสียงแจ้ว นกดูว่าวคำศัพท์ว่าโกกิลา เด็ดหางแล้วทอดกรุบชุบแป้งใส่ ตัดหางก็คือลาออก ก็เหลือเท่ากับโกกิ พอหลังหักรักษาประตูชัย ตัดหลังก็คือกิออก ก็เหลือเท่ากับโก พบยักษ์ใหญ่ไม่รอขอแจวเอ่ยเพิ่มยอยักษ์เข้าไป ก็เท่ากับโกย เราก็อธิบายทีละขั้นตอนนะครับแล้วก็ตอบสุดท้ายว่าโกย ถูกตัดหัวเกิดตัวใหม่หัวใหญ่ยิ่ง ตัดหัวคือไม้ตรีออกก็เท่ากับโจก ถากหน้าทิ้งยิงหัวล่วงยังล้วงได้ ตัดสระโอกับไม้ตรีออกก็เหลือเท่ากับจก ตัดหัวอีกฉีกกลางออกบอกว่าไป ตัดไม้ตีกับจอจานออกก็เหลือเท่ากับโก รวมตัวใหม่ให้ชายเล่นเห็นขำดี รวมคำเต็มๆคือคำว่าโจ๊กนะครับ เราก็อธิบายทีละ บรรทัดนะครับ จนเหลือคำตอบว่าโจ๊ก แบบที่ 11 โจ๊กภาพคือโจ๊กที่แฝงปริศนาไว้ในรูปภาพ ผู้ตอบจะต้องค้นหาคำตอบจากภาพที่วาดไว้ โดยสังเกตเอาจากรายละเอียดรวมถึงสีสันของรูปภาพนั้นๆด้วยเช่น ปลาอะไรเอ่ย คำตอบคือปลาทู เพราะในภาพมีปลาอยู่2ตัวและ2ในภาษาอังกฤษออกเสียงว่าทู จึงตอบว่าปลาทู ภาพนี้นะครับ เขามีคำว่าอะไรเอ่ยแล้ววงเล็บว่าผวน คำตอบคือผีไม่มีสาร เพราะในภาพทุกส่วนของไขเนี่ยจะมีสีนะครับยกเว้นตรงผานจึงตอบว่าผานไม่มีสี ผวนเป็นผีไม่มีสาร ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของจังหวัดชลบุรีเรื่องอะไรนั้นติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com